มากับช่องสารภีมหาวงศ์เชียงใหม่ชาแนล
ครับผม กราบสวัสดีครับผม วันนี้มากับรายการช่องสารภีมหาวงศ์เชียงใหม่ชาแนลครับผม วันนี้มากับเมนูไส้กรอกหมูครับผม แท่งใหญ่ๆ นะครับ แท่งโตๆ ครับผม ครับผม ก่อนจะกินครับ ขอโปรดติดตามช่องด้วยนะครับผม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำงานในคลิปต่อๆ ไปครับผม วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสนี่จะเป็นการทำอาหารเมนูแบบต่างๆ นะครับ แล้วก็พร้อมกินนะครับผม ครับผม ช่วงนี้เรามาลุยกันแล้วครับผม มา ในยามค่ำคืนครับผม ฝนก็เพิ่งตกไปเมื่อกี้นี่เองนะครับผม ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มีพายุนะครับผม แรงมากๆ ครับผม บรรยากาศที่วันนี้เย็นครับผม มาดูกันครับผม วันนี้ไส้กรอกจัดเต็มครับ 15 ไม้ครับผม ดูพริกขี้หนูครับผม พริกแต้ครับ
Wow.
เม็ดโคตรใหญ่ครับผม แล้วครับก็มีกะหล่ำครับผม กะหล่ำ พริกแต้ แล้วก็ผักแล้วครับผม ขิงอ่อนดองครับผม เนื้อเยอะครับผม ออกส้มๆ มาหน่อยครับ เหมาะ ขอสุมาอภัยนะครับ มีละอ่อนไห้นะครับผม ข้างบ้านครับ ตอนนี้เริ่มฝนก่ำลังใค่จะก่อตั๋วมาครับ เริ่มเย็นมาแล้วครับผม เย็นๆ เริ่มเย็นครับ ลมมาจิ้วชุยแล้วครับ ตกบ่ว่าครับ ขอจะไปไฟดับครับผม ไฟดับนี่ดูหยังก็บ่ได้ครับ ไฟดับ น้ำดับนะครับ ช่วงนี้ก็ขอทุกคนขอดูแลสุขภาพด้วยครับผม ช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศไปมั่วหมดแล้วครับ มีถึงสามฤดูครับผม จะแดดก็แดด จะหนาวก็หนาว จะฮ้อนก็ฮ้อนครับ อุณหภูมิเฮาปรับตั๋วบ่ตันนะครับ ขอดูแลรักษาด้วยครับผม เจียงใหม่นี่โดนหลายอย่างครับ พายุตวย PM ตวย ฝนตกก็ดีอย่างครับ ฝุ่น PM จะได้หายไปครับผม ผมว่าฝุ่นนี่จะอันตรายมากกว่าครับ เพราะว่าอย่างครับ อย่างลูกผมครับ เลือดดังออกครับผม ครับ ฝุ่นอากาศนะครับ เลือดดังออกเลยออกครับ โรงเรียนก็เลยบ่ได้ไปครับ ดีนะครับ ช่วงนี้โรงเรียนปิดแล้วครับผม ยามค่ำคืนนี้ยุงกั๋นนักครับผม เพราะว่าเลิกกาดเลิกหยังมา แล้วมาทำช่องก็ดึกหน่อยครับ แต่วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสนี่เป๋นวันหยุดครับผม ผมก็จะได้มาทำอาหารให้ทุกคนได้ดูครับผม อย่าไปลืมนะครับ ขอกดติดตามผมด้วยนะครับผม ก๋านกดติดตามนี่ก็เป๋นก๋ำลังใจ๋อย่างนึ่งครับ จะได้มีแฮงกั๋น ก๋านทำคลิป ก๋านทำอะหยังด้วยนะครับผม โอ้ หมูนักครับผม นี่เสียงกระทบครับผม มีปอหลวงครับ เปิดต๋าพระครับผม ปอหลวงช่วงนี้จะเตียนนะครับ เพราะว่าฮ้างมาหลายปี๋แล้วครับ กับโควิดเนาะ เพราะแล้วกลับบ้านผมก็แล้วไปนะครับ ตรงนี้ก็เป๋นข้างบ้านครับผม คือหมู่ตี้เป๋นหมู่บ้านข้างบ้านกั๋นครับ ตี้ติดต่อกั๋นครับ เปิ้นเปิดต๋าพระครับผม ยุงกั๋นนะครับ ยามค่ำคืนนี้ โอ้โห แต่ก็ต้องอดทนครับผม เพื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนได้ดูคลิปนี้ครับ สู้ครับผม สองไม้ครับผม เห็นแล้วครับ 13 ไม้ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ครับผม สามไม้ครับ สองไม้นี่คงจะบ่ไหวแล้วครับผม น่า 13 ไม้ครับ ผมก็ขอติดตามในช่องสารภีมหาวงศ์เชียงใหม่มาแค่นี้เลยนะครับผม ถึงแม้จะอู้หยังผิดไป ขอกราบสุมาอภัยด้วยนะครับผม <coughs> ช่วงนี้บ่ค่อยสบายเลยครับ กับฝุ่นครับ ฝุ่นตวย อากาศตวยครับผม ครับผม เหลือสองไม้บ่ไหวแล้วครับ 13 ไม้ มา 15 ไม้ ช่วงสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับ ตี้มาติดตามผมนะครับ ผมขอขอบคุณนักๆ นะครับผม คือได้เป๋นก๋ำลังใจ๋ได้กับผมตวยครับ ในช่องตวยนะครับผม ครับผม คลิปต่อไปผมจะทำหยังครับ ขอโปรดติดตามด้วยนะครับผม บ่ไหวแล้วครับ ยุงตวยครับ บรรยากาศฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับผม เพราะว่าผมอยู่นอกบ้านครับผม ครับผม ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ